เออข้อยจะบอกฟัง
ว่า
ข้อยไปซื้อของอยู่คุ้มหมาเมื่อเช้านี่
อืม
เจ้าของร้านเขาถามข่อยว่าจะได้ฮู้จักบ่
ถามอีหยัง
อันโอ้พ่อใหญ่ฮีโน่ ได้ข่าวว่าพากันม่วนคักบ่เมื่อคืนนี่ ลูกเต้าบ่อยู่คือสิพากันสวีทกันคักเนาะว่าซั่นเด้ ซื้อก็ซื้อแต่ของหวานบักหลายหนึงบ่แม่นพากันสิแม่เราบ่เนาะว่าซั่นเจ้าของบ่ให้ฟังอยู่เด้อ แล้วว่าซี่แหม
เจ้าของมันบอกไปเว้า
แม่น
เอาแล้วก็เป็นคนจังซี่ฮะ
จักแล้ว
แล้วเอาไปเว้าได้จังไหนเมื่อคืนนี่เฮาไปกินข้าวเฮาไปซื้อของเสร็จแล้วเฮาเข้าบ้านแหม
เขาว่าเฮาหัน ไปผับไปฟังเพลงไปกินเหล้าแล้วก็เมาอยู่หันว่าซั่น
เออ
จะได้จะได้ไปฮู้เรื่อง นั่นเรื่องนี้ของผู้นั้นผู้นี้ไว้แต่จังว่า
เว้าเป็นเนาะ
แต่นายครับ
เป็นตานายนายนี่เว้าเป็นค่ะโอ้โอ้ยยอมยอมยอมแล้วปากเป็น บ่มักเลย
ก็อย่าเราเถาะข่อยบ่ให้เจ้าฟังซื่อๆเลยล่ะอย่าไปว่าให้เขา
เว้าโลดแหละ
หากินข้าวหันปะเฮาปะหากินข้าวปะ
บ่มัก ไปกินไสเงินเบิดล่ะ
เอา เงินคือสิเบิดเจ้าไปใช้หยังเนาะนี่
เอา กระจายค่าเหล้าสองโตหั่นเด้หมื่นกว่าบาทเมื่อคืนนี่แหม
เอา แต่ค่าเหล้าสองโต๊ะหมื่นกว่าบาท
อืม